สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้จินสิพามากิน ขนมจีนน้ำยาปลานิลจ้ายั่วๆจ้า ผักก็มีถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวหั่นแล้วก็ ใบแมงลักหน่อยหนึงแล้วก็ กะหล่ำหั่นกะหล่ำซอยเนาะจ้ะเนาะ ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะคะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆจ้ามากินนำกันเลยค่ะพี่น้อง มากินกันเลยจ้ะ จินเอาซ้อนกับส้อมมาจินสิลองใส่มือนะจ๊ะนะ <laughs> กินมือนี่แล้วจะล้างแล้ว <laughs> กินคือตำซั่วเลย มันสิเป็นจังใดนะจ๊ะเนาะ อย่าว่ากันเด้อจ้าคือตำซั่วเลย <laughs> แต่ว่าเวลากินผักกินก็ เอาซ้อนซดเอาเลย <laughs> ใช้มือนี่แหละมันถึงแซ่บ แซ่บคักเด้อพี่น้อง กินโห้ยหมดเลย พูดนะ ใส่ไปเลยจ้ะเยอะๆเลย มันจะได้แซ่บๆนะจ๊ะเนาะ ใส่เข้าไป นัวๆเลยจ้ะ เพิ่มอีกได้จ้ะนะกินเอา นี่เพิ่มอีกเลยเนี่ยโอ้โห มาจ้ะแซ่บๆเลย ลงมือเลยจ้ะ กะหล่ำ ใส่ซอสมันหยิบกะหล่ำบ่ได้เนาะจ้ะ กะหล่ำ แซ่บคัก น้ำยานัวมากเลย น้ำยาปลานิลนะจ๊ะ น้ำยากะทิ มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกัน กะหล่ำซอยนี่แหละ ใส่มือมันถึงจะหยิบได้ ผักอีตู่ ผักอีตู่หอมดีดี กะหล่ำ แซ่บ ช่วงนี้มนยังลงคลิปไม่ได้นะคะ โควิดระบาดคือกันจ้ะ อยู่บ้านมนน่ะ รอไปก่อนคือกันจ้า สถานการณ์บ่ดีขึ้นเลยจ้ะเนี่ย ทั้งมือทั้งช้อนเลยจ้ะ <laughs> กินมือนี่แหละมันถึงแซ่บ กะหล่ำ โอ้ย ขอโทษด้วยจ้ะ <laughs> โอ้ย มันสิเข้าปากได้บ่นะ ถั่วจินซื้อมา 20 บาท ได้น้อยหนึ่งจ้ะ กะหล่ำซอย เข้ากัน เข้ากันเด้กับขนมเส้น 5 นิ้วเลยจ้ะ ถั่ว กินสิเอาถั่วซอยนะ น้ำยาป่าคือสิแซ่บเนาะจ้ะเนาะ ใส่ตีนไก่แหม เดี๋ยวจินสิลองเฮ็ดน้ำยาป่าเบิ่ง 5 นิ้วเลยบัดนี้พี่น้อง <laughs> แซ่บคัก นัวๆ เลย กะหล่ำ <laughs> ผู้ใดโทรมาก็บ่ฮู้ จินพาจีนี่เขาวางไปแล้วจ้า ถาดบักใหญ่พี่น้อง อิ่มแล้วจ้า สำหรับคลิปกิน ขนมจีนน้ำยาปลานิลเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ใส่มือเลย บ่ต้องใส่ส้อมเด้อจ้ะเด้อ กะจบลงไปแล้วเนาะจ้า จั่งใดจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดกะเป็นกำลังใจให้จินแหน่เด้อค่ะ ช่องน้อยๆ จินกะสิอัพคลิปลงเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจินกะสิแวะเข้าไปหาทุกบ้านนะจ้า เพื่อนๆ ทุกคนที่มาจินกะสิแวะไปหาจ้า ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ